ครับพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับเซียนกรุงเทพเพิ่นก็ได้ส่งมาให้แล้วครับ FC งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมามีพูดทำบ่เนาะ งวดนี้ตามต่อ FC เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับผมิ
ส บ
มาน้องฟ้ารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของ
ครับผม
เซียนกรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่10ตุลา2565เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็มาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่10ตุลา2565เด้อพี่น้องเด้อ ออกมาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ เข้าหาผ้ารวยได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน จะเป็นผู้จดผู้เขียนผู้ลายมืองามๆสวยๆ ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ มาเบิ่งไปนำกันได้อพี่น้องเอ้ยมาวิเคราะห์ไปนำกัน แนวทาง ลาวพัฒนา
เลขติด เลขติดบนล่าง
เลขติดบนล่าง 56
ก็สิน่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยนั่นล่ะ
567
หลักสิบหลักหน่วยยังเป็น
567กับ789ว่า7ส้นกัน7ส้นกัน
<coughs>
5 6 7
นี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย
อืมครับผม
ครับ วันนี้มันจะมีวิ่งลูดด้วยบานนี่ วิ่งลูดบนล่าง
รูด 7
เห็นบ่พี่น้อง FC เบิ่งนำกันเนาะครับจับคู่มีตัวใดแน่เนาะครับ FC เนาะ จับคู่บนล่างนะครับเด้อมี 5 7
5 8
5 8
น่าก็ไม่ถูกเขียน
5 9มี 6 7 6 8 9
โอ้โห นี่คือ
7 8 9
อันนี้บนล่างนะครับเนาะ
ครับเรียกบนล่าง
บนล่างมีเก่าคู่เลยครับ
ครับก็มี ตัวเพิ่นเน้นให้อยู่
บนล่างเก้าคู่ 5 7 5 8 5 9
ตีกรอบเลยครับ FC
6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9เน้นสี่คู่
สี่คู่
6 8 6 9 7 8 7 9ส่วนตัวเน้น
ทำนี่ ตัว6กับ7นี่ก็จะเน้นซ้ำกันเนาะ
โอ้วิ่งรูด6กับ7
แม่น คือตัวนี้คือเตรียมสูตรเขาเจ้ามันสิมีได้เก้าคูณบ่ เจ้าตัดมาเอาแต่เด่นแต่6กับ7มี68 69 78 79
ครับ
14
เอาพอแต้มอ่าน
นี่คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของเซียนกรุงเทพเด้อครับเด้อ FC วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 65 นี่เนาะครับเนาะ เลขติดบนล่างนะครับ เป็นหลัก 10หลักหน่วย หลัก 10 ก็มี 5 มี 6 มี 7 หลักหน่วยมี 7 มี 8 มี 9 นะครับเนาะ ส่วนวิ่งรูด เพิ่นก็ให้เน้นที่ 6 กับ 7 นะครับ จับคู่เต็มๆก็มี 57 58 59 67 68 69 77 78 79นะครับ FC เนาะ ส่วนเน้นตัวเน้นของมันก็มี 68 69 78 79นี่ครับ FC ก็ FC ถ้ามักตัวนี้ก็ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นให้4หาง คือสุดเตรียมของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC วันที่ 10 วันจันทร์นี่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่พ่อเตรียมได้มาทำคลิปกันอยู่นี่เนาะครับเนาะที่ เซียนกรุงเทพเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้ มาฝากพี่ตอนน้องฝาก FC อันนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ พ่อเตรียม เอามาฝากพี่ตอนน้องสายที่มักลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งครับ FC วิ่งรูด บนล่าง 6 กับ 7 นะครับเนาะ น้องเพชรขึ้นมาอ่านซอยกันเนี่ย
เอาไว้เบิ่งคักชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 10 ตุลา 2565 ของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดเลขวิ่นของเพิ่นก็มี 5 6 7 แล้วก็ 7 8 9เนาะครับท่านผู้ชมบนล่างเนาะครับท่านผู้ชมบนล่างนะครับเด้อ เลขวิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 ให้ทอๆกันมักทอๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีตัวเน้นตัวหยัง เอาทอๆกันเกินๆกันเด้อเนาะครับเนาะมันจังบ่ได้หาบได้ความนะพี่น้องเด้อ ส่วนเพิ่นจับคู่ให้ ทั้งหมดก็สิมีเก้าคู่เนาะครับเนาะ ก็สิมี57 58 59 67 68 69 77 78 79นะพี่น้องส่วนตัวเน้นก็มีสี่คู่สี่หาง ก็คือ68 69 78 79เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ กันสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน นะครับเนาะเงินไหลทองนองไหลมานะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปทางทีมงานนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม